ท่านหนึ่งก็คือที่จะมาช่วยเสริมให้การทำงานในการตามคดีน้องแตงโมดีขึ้นนะฮะดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะก็ท่านทนาย ชื่อชื่อทนายอู๋ก็คือท่านบัญชา สุชยานะฮะเป็นรองหัวหน้าคณะทำงานตามคดีน้องแตงโมนะฮะหรือทนายอู๋นะฮะครับผม
ครับ ครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็อาจจะเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้มาพูดจากับสื่อมวลชนเต็มรูปแบบ หลังจากที่ผมเป็น ประชาชนคนหนึ่ง เป็นเพียงกระบอกเสียงเล็กๆ ที่ใช้แพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ถ้าใครติดตามผมอยู่ดูก็จะรู้ว่าชื่อว่าทนายอู่สู้คดีเคียงข้างคุณ จากวันนั้นคนดู จากหลักหลักหลักสิบหลักร้อย ไปสู่จำนวนหลักล้าน ทุกอย่างนั้นเกิดจาก แรงผลักดันของพี่น้องประชาชน ที่มีการส่งต่อบอกตาม จนท้ายที่สุดวันนี้แหละครับ ทางพรรคไทยศรีวิไลย์ ก็แลเห็นว่า สิ่งที่ผมให้มุมมองความคิดทางกฎหมายไปนั้น น่าจะเป็นประโยชน์กับทางพรรคกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ไม่มากก็น้อย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทางพรรค ได้เห็นถึงความสามารถแล้วก็ให้ผมได้มาร่วมงานนะครับ เป็นทนายความในส่วนของศูนย์ช่วยเหลือผู้ที่ไม่รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม สำหรับตัวผมนั้นก็บอกว่า ถึงแม้ผมจะเป็นทนายความ แต่มุมมองภาพคดีของคุณแตงโม ผมเห็นในมิติ ที่ไม่ต่างไปจากพี่น้องประชาชน ก่อนที่ผมจะได้รับหน้าที่ให้เข้ามาทำงานเป็นรองหัวหน้าคณะทำงานชุดนี้ แต่ผมเรียนพี่น้องว่าภายหลังจากที่ผมได้เข้ามา สัมผัส ได้เข้ามา ซึมลึกเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง ผมเรียนว่าภาพที่เห็นก่อนที่จะเข้ามา ทำงานกับทางพรรคศรีวิไลนั้น มันมีอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนทับอยู่ มันมีอีกมิติหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่ลึก แต่ก็เป็นมิติที่ ค่อนข้างจะลับ เหมือนอย่างที่ท่านหัวหน้าคณะทำงานท่านกฤษณะว่า ยังมีคลิป ทั้งภาพและเสียงหรือไม่ วันนี้ ทางคณะทำงาน ได้พยายามที่จะ ค้นหานะครับ แล้วก็ทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะให้คดีนี้นั้นเป็นคดี สะท้อนมุมมองทางสังคม ในหลายๆมิติ ส่วนตัวผมเชื่อว่าผมอาจจะเป็น ตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ได้รับโอกาสสะท้อนมุมมองว่าการที่เรานั้นยังยืนหยัดที่จะทวงคืนความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมนิดา และยืนหยัดที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชน จนกระทั่งผลักดันให้วันนี้นะครับ ผมเองก็ได้มาเป็นปากเป็นเสียงตรงนี้นะครับ ก็เรียนว่าด้วยความยินดีที่ได้มีโอกาสร่วมงานนะครับ ถ้าหากส่วนไหนที่ผมสามารถเข้ามาทำประโยชน์ให้กับพรรคได้ไม่มากก็น้อยตรงนี้นะครับ ก็ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ
มีจะถามทนายอู๋กันไหมก่อนจะไปท่านอื่น
จากพยานหลักฐานที่ทนายอู๋เห็นตอนนี้ค่ะ ส่วนตัวตอนนี้เราเชื่อว่าคดีนี้เป็นลักษณะไหนคะ
ส่วนตัวผมต้องเรียนว่าถ้าเอาเฉพาะก่อนที่ผมจะเข้ามากับคณะทำงานร่วมตรงนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าคดีนี้ยังมีข้อสงสัยข้อพิรุธหลายอย่างหลายประการ อย่าลืมครับว่านับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ถ้าผมจำไม่ผิดที่มีการแถลงในเรื่องของการชันสูตรบาดแผลคุณแตงโมรอบที่สองรอบนั้นเนี่ยนะครับ เป็นเพียงแค่การแถลงเบื้องต้นครับพี่น้องสื่อมวลชนอย่าลืมว่านับจาก สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นมายังต้องรอผลการชันสูตรอย่างเป็นทางการ ซึ่งวันนี้ถามว่าผลดังกล่าวออกยังก็ยังไม่ออก เท่าที่ผมจำทางการแถลงก็บอกว่านับจากนั้นไปอีกประมาณสักสิบห้าวัน สิบห้า วันจากวันนี้ไปจาก สิบเจ็ด มีนาไปก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับ ผมเชื่อว่าทุกบาดแผล ยี่สิบสอง บาดแผลยังคงรอคำตอบ ทุกบาดแผล ยี่สิบสอง บาดแผลยังเป็นข้อสงสัยและเป็นปริศนา ดังนั้นที่ทางสื่อมวลชนถามผมมาว่าคดีจะออกไปในทิศทางใด ผมก็มองว่าส่วนตัวผมแล้วคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
เดี๋ยวมีทนายสอง
จะเกิดบาดแผล ยี่สิบสอง บาดแผลนั้นคงเป็นไปได้ยากนะครับ
ฮะ
มองอย่างนั้นนะครับ
อ่ารู้แล้วรู้แล้วต่อ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ คือ บางครั้งเนี่ย ที่เราตอบพยานหลักฐานไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ วันนี้หัวหน้าพรรคมอบหมายให้ทีมทนายทั้งหมด ทั้งอดีตผู้กำกับสอบสวนสืบสวนที่มาเป็นคณะทำงานเนี่ย หลักฐานทุกอย่างเราจะวิเคราะห์แล้วแสวงหาข้อเท็จจริง ควบคู่ไปกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำงานเพื่อเอาข้อเท็จจริงมาเปิดเผยต่อพี่น้องประชาชนให้ได้ เพราะนี่คือต้นทางความยุติธรรม ถ้าเราทำคดีนี้ไม่สำเร็จ กระบวนการยุติธรรมบ้านเราไม่มีความยุติธรรมนะครับ ส่วนในส่วนของศูนย์ที่เราเปิด จะมีทนายทั้งประเทศเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่หัวหน้าพูด เราจะเดินควบคู่ไปกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ต้องเป็นฝ่ายถูกอย่างที่หัวหน้าพรรคบอกนะครับ ส่วนคดีต่างๆที่พี่น้องแล้วเราเปิดศูนย์เนี่ยร้องเรียนมาเรามี call center เรามีทนาย อย่างวันนี้ก็มีเคส สองสาม เคสที่จะมายื่นหนังสือนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ผมก็ได้รับประสานจาก ยายที่ถูกจับกัญชาที่ขอนแก่น เราก็จะทีมทนายลงไปช่วยพร้อมหัวหน้าพรรคไปดูว่า เกิดจากอะไรนะครับ
ต้องมาเลย
ช่วงบ่ายน่าจะถึงที่ขอนแก่นนะครับน่าจะอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น นะครับเดี๋ยวขอให้ทนาย คือตอนนี้ทนายเรามีทั้งทุกภาคเดี๋ยวจะมีตัวแทนของภาคเหนือเนี่ย ช่วยอธิบายการทำงานคอนเซปต์การทำงานหน่อยครับเชิญคุณเสน่ห์หน่อยครับ
สวัสดีครับผม ผมเป็นชื่อพงศักดิ์มหานสารครับเป็นทนายอยู่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนะครับ
เสียงดังๆนิดนึง
ครับผมเห็นนโยบายของพรรคไทยศรีวิไลนะครับเห็นแล้ว ผมต้องการจะมาทำงานในส่วนนี้มากๆครับ มันเป็นคือบางครั้งเนี่ย ประชาชนชาวบ้านธรรมดา
โอเค
ไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ส่วนมากจะถูกเจ้าหน้าที่ทางรัฐเนี่ยบังคับ บังคับต่างๆแล้วก็บังคับไม่มีโอกาสต่อสู้ ในวัตถุอันนี้นะครับที่ผมต้องการอยากจะมาทำในส่วนนี้นะครับ จะใช้ประสบการณ์ ชีวิตในการเป็นทนายที่เป็นมานานหลายปีนะครับจะมาช่วย ชาวบ้านให้รับความเป็นธรรมนะครับขอบคุณมากครับ
อันนี้คือตัวแทนของภาคเหนือ เดี๋ยวขอทนาย ตัวแทนของภาคอีสานอีกคนหนึ่งซึ่งวันนี้ที่จริงเยอะมากแต่ว่าด้วยเรื่องสถานการณ์โควิดแล้วก็ หลายๆปัจจัยที่ยังแถลงข่าวในทีมเยอะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญทนายกรวิทย์หน่อย
ท่านทนายกรวิทย์นิดหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเอ่อสื่อมวลชนครับผมทนายกรวิทย์ครับอยู่มหาสารคามครับ ก็ ประสบการณ์การเป็นทนายความก็ทำงานอยู่ในกระบวนการยุติธรรมมาก็สิบกว่าปีนะครับก็ หลายครั้ง เอ่อก็เห็นอ่าความอยุติธรรมที่มันเกิดขึ้น กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่ง อ่าที่บอกว่า คนจนคุกส่วนมากมีมีไว้ขังคนจนมันค่อนข้างที่จะเป็นจริงนะครับ ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ก็ผมก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนนะในส่วนที่ ความรู้ความสามารถที่มีที่พอจะช่วยเหลือกันได้แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ
พรุ่งนี้การข่าว นะแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับว่าเดี๋ยว ผมกับตัวแทนสตชเนี่ย น่าจะแถลงข่าวร่วมกันในส่วนของ คดีการค้ามนุษย์นะครับที่ไปช่วยน้องคนหนึ่งอายุสิบแปดจากประเทศบาห์เรนนะฮะณปัจจุบันก็ กลับสู่มาตุภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้รับการร่วมมือจากสตช แล้วก็ร่วมมือจากกระทรวงต่างประเทศนะครับพาน้องคนนี้นะครับกลับเข้าสู่กลับกลับกลับบ้านมาได้แล้วนะฮะที่ถูกหลอกไปขายตัวที่ต่างประเทศนะฮะก็เดี๋ยวจะนัดอีกทีหนึ่งแล้วว่าจะวันไหนน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าด้วยกันรอให้พ้นกักตัวนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องอื่นๆ มีมีสื่อมวลชนจะถามอะไรไหมครับถ้าไม่ถามเดี๋ยวจะมีในส่วนของประชาชนจะมาร้องเรียนอยู่ประมาณ สามสี่ ชุดด้วยกัน
พี่เต้มีเรื่องแตงโมที่จะให้ความคืบหน้าอะไรไหมคะหลังจากที่ตั้งทีมทนายขึ้นมาค่ะ
คือเรื่องน้องแตงโมเนี่ยคือเราเราไม่ใช่ว่าคือหลังจากที่ผมเนี่ยเป็นพยานนะฮะเราก็ส่ง หลักฐานต่างๆให้กับพนักงานสอบสวน นะครับซึ่งสมมุติถ้าเขาไม่ได้ตัดพยานในส่วนที่เขาส่งผมส่งไปเนี่ยก็คงต้องผมก็คงก็ไปเบิกความที่ศาลนะครับแต่ณปัจจุบันคดีมันยังไม่จบครับคดีมันยังไม่จบเพราะว่าผลชันสูตร พลิกศพในส่วนของนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยัง ยังมาไม่ครบด้วยกันแม้ แม้ในส่วนของนิติวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันมากมายนะ แต่ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าบาดแผลที่ขาเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ การให้การในส่วนของ ในส่วนของแอลกอฮอล์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า ทำไมน้องแตงโม มีแอลกอฮอล์ขึ้นแค่คนเดียวนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เหล้าประมาณเกือบสิบสองแก้วด้วยกันแก้วละสองเป๊กนะฮะแก้วละสองเป๊ก แล้วก็ในส่วน อื่นๆเนี่ยเราก็มีอีกทีมหนึ่งนะฮะซึ่งวันที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่สองนะฮะ แล้วก็วันที่หนึ่งประมาณสองทุ่มเนี่ย ท่านอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ยก็จะแถลงข่าว ในส่วนของการวินิจฉัย ข้อสันนิษฐานอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่ง ทางพรรคเนี่ยก็ได้ร่วมกับทนายอัจฉริยะอีกชุดหนึ่งในการที่มอบหมายให้ไปดำเนินการซึ่งจะแถลงข่าว วันที่หนึ่งนี้นะครับ อ่าแถลงข่าววันที่เท่าไหร่เอ่ย ของใครของใคร อ๋อไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ของอัจฉริยะ อัจฉริยะตั้งแต่ประมาณวันที่หนึ่ง สองทุ่มมั้งน่าจะสองทุ่มนะครับ ก็ไปฟังพร้อมกันนะฮะ ซึ่งใช้หลายทีมด้วยกันนะครับนั่นก็เป็นอีกชุดความคิดหนึ่ง ซึ่งก็มีเหตุผลพอสมควรนะครับ นั่นเป็นทีมของเราอีกชุดหนึ่งที่ร่วมกันทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พี่น้องประชาชนเดี๋ยวชุดไหนครับที่จะมาร้องเรียนนะครับมาได้เลยนะครับ ด้านหลังครับด้านหลัง
ที่รถไฟสายสีม่วงเลย
มีมีมีกี่ชุดเนี่ยมีกี่เรื่อง อันนี้เรื่องเรื่องรถยนต์โอเคครับ ไปรับเรื่อง ยืนยืน ครับขึ้นมาด้านหลังเลย ขึ้นมาด้านหลัง ทีละเรื่องกัน นี่เรื่องเรื่อง
อ๋อครับเรื่องรถครับ
อ๋อแป๊บหนึ่ง อ่ะพี่กับฮัลโหลครับอ่ะพี่แจ้งชื่อสกุลแล้วก็เรื่องอะไร
อ่าครับผมผมปิยะดนัยสวัสดิธรรมครับ ฮะเข้ามาร้องกับอ่าท่านสสฮะเรื่อง ผลกระทบอ่าผลได้รับผลกระทบจาก การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองฮะ อ่าเป็นรถ ขนอุปกรณ์ ของบริษัทผู้รับเหมาอะชื่อดัง ทำร่วงใส่รถผม แล้วก็ อ่าช่วงหลังเนี่ยพอ มีข่าวไปฮะ ช่องเจ็ดกับไทยรัฐทีวีไปออกข่าว ก็มีหนังสือจากรฟมฮะ
บริษัทอะไรฮะอักษรย่ออักษรย่อก็ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง
อ่า อักษรย่อชนทฮะ
โอเค
ครับสามพยางค์ฮะชนท
อ่า
ครับ ก็ พอพอพอมีข่าวไปเนี่ยก็ มีหนังสือ ส่งถึงสื่อมวลชนฮะว่า อุบัติเหตุตัวเนี้ย เป็นอุบัติเหตุที่ ไม่เกี่ยวกับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเป็นอุบัติเหตุที่มาจากการขนส่ง ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยมันอยู่ในหลักฐานทั้งหมดฮะที่ผมอ่า
พอทราบแล้ว
อ่า นำมามอบให้ครับ
ครับผม โอเคครับ ก็ เรื่องนี้เรื่องนี้พี่เขาอธิบายให้ผมฟังละอ่าผมเข้าใจว่าทางบริษัทยังไม่ได้รับผิดชอบค่าเสียหายเขานะครับเนื่องจากว่ารับสัมปทานจากรัฐแล้วแล้วก็บริษัทเนี่ยทำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปหล่นหล่นทับรถเขาแล้วก็หล่นทับตัวเขาจนเข้าโรงพยาบาล แล้วก็คนที่รับผิดชอบก็มีแค่ประกันอย่างเดียว
ประกันก็ยังไม่รับผิดชอบครับ
ประกันยังไม่รับผิดชอบรับผิดชอบตัวเองอยู่นะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะฮะยักษ์ใหญ่บริษัทยักษ์ใหญ่พวกเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้จักชื่อนะ
ครับผม ครับ คุณคุณนะคุณคุณ
ชอชอช้างเนี่ย
ชนทฮะ
ชอนทนะฮะ โอเคโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมผมผมทราบเรื่องแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ก็พี่อธิบายให้ผมฟังแล้ว เอ่อมีรายอื่นไหมฮะ เรื่องอะไรนะ เรื่องบริษัทประกันโควิดป่ะ กี่รายกี่ราย สามพันกว่าราย บริษัทไหนวะเนี่ย บริษัทไหนวะเนี่ยมันหนีโควิดเพราะเป็นกันเป็นกันเยอะ ใช่รายละแสนไหม ติดแล้วได้ในแสนหนึ่งประมาณ
ค่ะ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นละแสนเบี้ยเท่าไหร่นะกี่ร้อย
สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท
แนะนำตัวนิดนึง
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มผู้เคลมประกันนะคะ ของสองบริษัทนี้ ซึ่งมีตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด ห้าพัน กว่าคนค่ะ แล้วก็กลุ่มอีกอื่นๆอีกนะคะ ที่มีมากกว่า แปดพัน คน
หมายความว่าคือผู้ทำประกันภัยโควิดใช่ป่ะมีแบบติดห้าหมื่นกับติดแสนหนึ่งเบี้ยประกันเท่าไหร่เบี้ยประกัน
ใช่ค่ะ แล้วแต่เบี้ยประกัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทกับเท่าไหร่
อันนี้หนูไม่แน่ใจนะคะถ้า
อ่าฮะ
สี่ร้อย กว่าบาท
นี้ทั้งหมดกี่รายนี้ของบริษัทนี้ของบริษัทไทยประกันนี้ของบริษัทอาคเนย์ประกันภัย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ บริษัทละกี่รายเนี่ย
ตกเฉลี่ยอ่ะคือมีสามพันกับห้าพันค่ะ
มันเยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย
ยังอันนี้คือตัวเลขยังไม่แน่นอนนะคะ
หมายความว่าคือติดติดโควิดแล้วเคลมประกันไม่ได้ใช่ไหม
บางส่วน
ใช่ค่ะคือตอนนี้
บริษัทเขาว่าไงบ้าง
คือตอนนี้ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะคือไม่สามารถมีเจ้าหน้าที่มาแจ้งรายละเอียดได้
เขาปิดบริษัทไปแล้วยังยังไม่ได้ปิด
เขายังไม่ได้ปิดค่ะ
ยังไม่ได้ปิดนะ โอเค
ก็คปภก็ยังให้ความชัดเจนไม่ได้
โอเคโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มอบให้ฝ่ายกฎหมายดูแล้วก็เดี๋ยวตามให้ โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
ก็เบื้องเบื้องต้นได้ได้คุยกับ ผู้เสียหายทั้งหมดแล้ว
โควิดฮะ
ขั้นตอนการทำงานเดี๋ยวมอบหมายให้ทนายดูแลแล้ว ในส่วนของเรื่องเอกสารแล้วก็ข้อร้องเรียน เพราะว่าวันนี้ต้องยึดโยงในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยแต่ทางผู้เสียหายทั้งหมดก็รับรู้แล้วว่าวิธีการยังไงนะครับ
ก็ มีของสองบริษัทคืออาคเนย์ประกันภัยกับบริษัทไทยประกัน ได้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 
เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวเชิญหัวหน้าพรรคไทยชนะครับผม อ๋อเป็นเป็นเพื่อนพ่อแตงโม อืมอ่าหัวหน้าพรรคไทยชนะ
ก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าพรรคไทยชนะนะครับ ครับ
ด้านด้านด้านในด้านในเลยครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ วันนี้ก็จะมาเป็นตัวแทนทางฝั่งของน้องแตงโมนะครับ
ด้านใน
เพราะว่ารู้จักสนิทสนมกับคุณพ่อของน้องแตงโมนะครับ
ข้างในเลยครับข้างในเลยครับ
ก็จะมามอบดอกไม้
เป็นเพื่อนพ่อใช่ไหมฮะ
ครับท่าน
เป็นกำลังใจให้กับ
เพราะว่าเพื่อนพ่อน้องแตงโมที่ฝากให้แตงโมเรียนที่รังสิตเนี่ย
สสเต้นะครับ
ครับ
ก็รู้จักกับผมอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดวีรวิทย์
อ๋อ อ๋อพี่วีรวิทย์ครับท่านท่านผู้ว่าครับ
อ่าเป็นกรรมการ อ่าครับผมไป
ได้ได้เจอกันอยู่ครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับท่านครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ครับ
ขอบคุณครับ ที่พูดอะไรนะครับครับผมในฐานะเพื่อนพ่อแตงโม
ครับ ครับผม จักรพงษ์ชื่นดวงนะครับ รักษาการหัวหน้าพรรคไทยชนะครับวันนี้ ขอมาให้กำลังใจพี่เต้นะครับท่านสสมงคลกิจของเรานะครับว่า
ครับผม
ประเทศไทยเราวันนี้นะครับเราเห็นท่านออกมาแสดงจุดยืนนะครับ เรื่องของความยุติธรรม ผมอยากเห็นคนไทยออกมาอย่างนี้เยอะๆนะครับ มาเรียกร้องความยุติธรรมนะครับสิ่งที่ถูกต้องก็ควรจะต้องถูกต้อง นะครับผมติดตามท่านอยู่ใน Facebook นะครับผมก็อ่านอยู่นะครับท่านบอกว่า ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นคนรักนะฮะ แต่ท่านก็ยินดีที่จะเข้ามาช่วยนะครับเรียกร้องความยุติธรรม ให้กับน้องแตงโม นะครับอันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนี้แหละครับท่านแถลงข่าวทราบก็เลยต้องขออนุญาตมา มอบนะฮะดอกกุหลาบสีขาวนี่แหละครับให้กำลังใจท่านนะครับขอให้ท่านเดินหน้าต่อไปนะครับ เพื่อให้เป็นตัวอย่างให้กับคนไทยทั้งหลายนะครับในการที่จะได้ เรียกร้องความยุติธรรมต่างๆเหล่านี้นะครับในนามของพรรคไทยชนะ เราอาจจะเป็นพรรคการเมืองที่อยู่คนละพรรคนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นคนไทยนะครับและก็ต้องการความยุติธรรมนะครับก็ต้องการที่จะมาให้กำลังใจท่านและก็คณะทำงานทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณท่านสสเต้อย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่เป็นเพื่อนสมัยพ่อสมัยไหนเนี่ยนักข่าวถาม
มีความ มีความหมายอะไรไหมคะต้องต้องเป็นช่อนี้มาให้พี่เต้อะค่ะ
ครับ ยังไงนะครับ
มีความหมายอะไรไหมคะ
มันสีขาว
ผมคิดว่าดอกไม้สีขาวเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์นะครับแล้วก็จริงๆน้องโมเขาชอบนะฮะ
เอาดอก ดอกดอกไม้จริง
น้องโมเขาชอบอยู่นะครับแล้วก็เป็นดอกไม้จริงนะครับก็ตั้งใจไปผมเดินทางจากเชียงใหม่มาเมื่อคืนตอนตีสี่
อ่า
นะแล้วก็มาถึงเมื่อตอนช่วงเช้า ก็เห็นว่าท่านแถลงข่าวนะฮะได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ของท่าน ผมก็เลยรีบมาแล้วก็มีคณะของพรรคไทยชนะมาด้วยกันอยู่หลายท่านด้วยกันครับวันนี้ครับ
มีความหวังกับชุดทำงานของพี่เต้ยังไงบ้างคะ
ตั้งใจมา ผมเชื่อว่า ท่านเป็นสสที่อยากจะทำงานให้กับ พี่น้องคนไทย ถ้าในรัฐสภาเรามีสสแบบนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็บ้านเมืองเราน่าจะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เคยพูดกับหลายท่านว่าถ้าเราเป็นคนไทยคนหนึ่งและเดินอยู่ข้างถนนแล้วหายไปโดยไม่มีใครรู้เนี่ย แล้วไม่มีใครติดตามผมว่าก็คงเป็นเรื่องที่น่าน่ากลัวสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นมีท่านสสหนึ่งท่านเนี่ยที่ออกมายืนตรงจุดนี้ก็ต้องขอให้กำลังใจท่านครับตรงนี้ครับนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ แล้วมีมีทีมอื่นไหมครับ แป๊บนึงนะมีเรื่องร้องเรียนชุดอื่นไหม หมดยังหมดยัง หมดแล้วเนาะ อ๋อโอเคโอเค ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
มาจากเชียงใหม่เลย เป็นเพื่อนกับตั้งสมัยเรียนกับพ่อน้องแตงโมป่ะครับ
ครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนไหมฮะ
ครับ ผมเป็นเพื่อน ช่วงท้ายของชีวิตพี่โสเนี่ยจะอยู่ด้วยกันตลอดนะก็จะมีรูปภาพผมยังไม่เคยให้ใครดูนะแต่ว่า
อ๋อ
วันนั้นเขาขอนักข่าวขอก็ยังไม่ได้ให้ดูถ้าจะขออนุญาตให้ดูก็ให้ดูได้อยู่นะฮะ
ก็ผมผมทราบว่าถ้าแตงโมมีชีวิตเนี่ยเขาจะเรียนมรังสิตปโท
นี่นะฮะ ใช่
อ่า
ครับใช่ผมเป็นคนส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนบอกว่าน้องโมไปเรียนให้จบนะอย่างนั้นครับ
อ่า อ่าฮะ
นะครับอันนี้ก็คือคือรูปของ ของคุณพ่อเขานะครับ
อืม
ในช่วงท้ายก็จะอยู่คลุกคลีกันอยู่ตลอดนะครับในช่วงท้ายนะของชีวิตท่านครับ
รบกวนหันทางด้านนี้หน่อยครับ
ก็เพื่อนพ่อเขาอีกคนที่เป็นผู้ว่า
ครับท่านวีรวิทย์
ตอนนี้ ท่านวีรวิทย์ก็ฝากผมเหมือนกันฮะ อ่าเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ฝากน้องแตงโมมาเรียนที่มรังสิตปโทปตรีจบแล้ว
ครับ นี่นี่รูป
คณะนวัตกรรมของสุริยะสายกตศิลา
ครับ
แล้วตอนนี้ปโทก็ได้เรียบร้อยแล้วได้เรียนแล้วแต่เผอิญมาเสียชีวิตก่อน
ครับ ท่านก็ได้ฝากไว้ฮะน้องโมเองก็บอกว่านะครับอยากช่วยคนนะครับผมก็เรียนเรียนทุกท่านนะครับว่าในไลน์ที่น้องเขาบอกไว้นะฮะ เขาบอกว่าอยากช่วยคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากฝากท่านสสเต้นะครับ
ครับผม
และพี่น้องคนไทยทุกคนด้วยนะครับว่าขอให้กำลังใจท่านสสนะครับแล้วก็ขอให้เรื่องนี้ปรากฏขึ้นมานะฮะในความเป็นจริงครับนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับนะครับ
เออ และแจ้งนักข่าวนิดนึงว่าไอ้ทั้งผ้าขาวทั้งคลิปเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ขอเวลา
ในส่วนของพยานหลักฐานที่ผมได้บอกกล่าวไปไม่ว่าจะเป็น คลิปกล้องหน้ารถและก็ผ้าสีขาวที่เราตามหากันอยู่นะครับ เราขอเวลาสักสองอาทิตย์ในการประมวลผล แล้วก็จะได้นัดนักข่าวแถลงกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับขอเวลาให้เราใช้ทีมกฎหมายของเราใช้ความสามารถเพราะทุกอย่างมันต้องออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการรับรองอะไรถูกต้องทุกอย่างเราจะไม่ปล่อยในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องออกไปนะครับเดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนกับรูปคดี นะครับในสิ่งไหนที่เราสามารถค้นหาได้หรือว่าท่านใดที่มีหลักฐานเพิ่มเติมก็สามารถส่งเข้ามาทีมกฎหมายของเราได้ในทีมของพรรคไทยศรีวิไลย์ผมทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยและทีมงาน กฎหมายทุกๆท่านนะครับรวมทั้งหัวหน้าพรรคท่านสสเต้และก็ท่านรองหัวหน้าพรรคนะครับรวมทั้ง สมาชิกของพรรคไทยศรีวิไลย์ขอบคุณนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็คงจะให้ท่านสสเต้กล่าวปิดงานกันแล้วกันนะครับ
ก็เดี๋ยวข้อมูลที่ผมแถลงไปเมื่อครู่นี้รายชื่อต่างๆเนี่ยเดี๋ยว add ไลน์กับน้องอุ้มอิ่มนะฮะอุ้มอิ่ม add ไลน์แล้วก็จะส่งไลน์กันจะได้ไม่ต้องพิมพ์นะฮะจะได้ไม่ต้องพิมพ์ นะครับในรายละเอียดการติดต่อประสานงานการรับเรื่องร้องเรียนที่อยู่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ที่ขอนแก่นเดี๋ยวผมจะแจ้งหมายข่าวในในมือถือนะฮะทาง Facebook นะฮะพรุ่งนี้จะไปเกี่ยวกับเรื่องคดี เอ่อเขาเรียกว่าคดีไอ้ปลูกกัญชาปลูกกัญชาที่ถูกศาลพิพากษาจำคุกและรอลงอาญานะฮะที่ขอนแก่นเอ้ยที่ขอนแก่นเนาะ ที่ขอนแก่นน่าจะไปถึงช่วงบ่ายๆนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ